CTT Warehouse คลังสินค้าให้เช่า ราคาถูก ทำเลทอง ติดกับถนนเส้นหลักบรมราชชนนี ศาลายา จังหวัดนครปฐม มีขนาดพื้นที่โครงการกว่า 50,000 ตารางเมตร มีระบบสาธารณูปโภคครบครัน ระบบน้ำประปา ระบบไฟฟ้า มีลานจอดรถกว้างขวาง คลังสินค้าใหม่ให้เช่ามาพร้อมโครงสร้างมาตรฐานด้วยพื้นที่ยกสูงพิเศษ เหมาะสำหรับเป็นคลังเก็บสต็อกสินค้า สามารถจัดเก็บสินค้าได้ทุกประเภท และเป็นศูนย์กระจายสินค้าไปในตัว มีห้องควบคุมอุณหภูมิสำหรับจัดเก็บสินค้าพิเศษ มีจุด loading รถใหญ่เข้าออกสะดวก มีพื้นที่สำนักงานภายในตัว นอกจากนี้ยังมีระบบ Security System มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย มีการตรวจตารถที่เข้าออกตลอด รถภายนอกไม่สามารถเข้าได้ก่อนได้รับอนุญาต ติดตั้งกล้อง CCTV รอบโครงการ สำหรับลูกค้าใหม่ สามารถเลือกเช่าพื้นที่ได้ตั้งแต่ 500 ถึง 2,000 ตารางเมตร เริ่มต้นเพียง 135 บาทต่อตารางเมตร CTT Warehouse ตอบโจทย์ทุกรูปแบบของธุรกิจเพื่อศักยภาพในการขยายตัวของธุรกิจให้เติบโตมากยิ่งขึ้น สนใจสอบถามรายละเอียดพร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้ก่อนใคร ติดต่อได้ที่ CTT Logistics
CTT Logistics บริการ Import Export คลังสินค้าและขนส่งครบวงจร